HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารี สุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่ดีที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวสุขภาพนะคะ เรามีมาฝากกันในทุกๆสัปดาห์ค่ะ ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ก็ใกล้จะเข้าดาวแล้วพี่แมวเดือนมิถุนายน
จะบอกว่าไวมากนะ
เดือน 6กำลังจะผ่านไป
ใช่ค่ะ เราบอกกันทุกวันในการจัดรายการเราเจอหน้าก็บอกพลิกปฏิทินเป็นว่าเล่นคือพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยปฏิทินเรามาถึงเดือน6แล้วว่าแล้วก็เดือน6เรากำลังจะจากไปขึ้นสู่เดือนที่7แล้วเข้าสู่ไตรมาสที่3เนาะไตรมาสที่ 3แล้วเพราะ
ค่ะ ค่ะ ก็บางคน
ไวมาก
คิดไว้เยอะเลยว่าจะทำ
ทำยัง
ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ได้ทำ
อืม
พี่แมวต้องไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะ
ใช่ก็เนี่ยอย่างที่บอก
ไม่งั้นก็ต้องดูแลสุขภาพออกกำลังกาย
ผลัด ผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ยจนเมื่อไหร่จะได้ไปสักทีจนครึ่งปีละ
บางคนเขาก็ check up ได้นะคะ บางคนเขา check up แบบบางคนอย่างน้อยปีละครั้งนะพี่แมว แต่บางทีกลางปีแบบเนี้ยขี้เกียจไปเทศกาลตอนปีใหม่ปลายปีก็ไป
ค่ะ
check up ไปตรวจสุขภาพ
อืม
นะคะ คัดกรองความเสี่ยงโรคต่างๆได้
ค่ะ
ก็แต่ละช่วงอายุเขามีให้เลือกเนาะแพ็กเกจนะพี่แมวเนาะ
ใช่แล้วค่ะก็ถ้าเกิดอาจจะมีแพ็กเกจเป็น พื้นฐานเนาะแต่เราก็อาจถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงวัย
ค่ะ ตรวจเพิ่ม
ใดๆนะคะที่อยากจะ
เมมโมแกรม
ตรวจเพิ่มเติมในช่วงอายุวัยอย่างที่บอกนะคะก็อาจจะต้องเพิ่มเข้าไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสุขภาพหาซื้อไม่ได้อะไรก็หายากค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ จริงๆประกันสังคมเขาก็มีตรวจสุขภาพนะพี่แมวสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้แบบมีเงินไปตรวจเป็นแพ็กเกจอะค่ะคุณผู้ฟังก็ถ้าเป็นผู้ประกันตนอยู่โรงพยาบาลไหนอะส่วนใหญ่เขาก็มีแต่ว่าก็ต้องทำใจเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ
อืม ครอบคลุมได้มากมาย
ตรวจแบบ หรือว่า full team แบบ full แบบทุกอย่าง option เหมือนกับที่เราไปตรวจนะคะแต่ว่าแต่ละปีเรามีสิทธิ์อะไรเราก็ควรจะใช้นะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของข่าวสารบ้างดิฉันจะบอกว่า เอาใจวัยทำงานพี่แมว
ค่ะ
รู้ไหมคะว่ามันเครียดอ่ะเพราะฉะนั้นวัยทำงานเนี่ยเขาบอกว่าโรคจิตเภท1 ใน
อืม
5จิตเวช พบได้บ่อยในวัยทำงาน <laughs> เราสองคนกำลัง เป็นอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องฟัง
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นวัยทำงานค่ะโรคจิตเภท1ใน 5โรคจิตเวชที่พบบ่อยในวัยทำงานดิฉันเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ คือ ทุกๆของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณผู้ฟัง รู้ไหมคะว่ามันเป็นวันจิตเภทโรคนะคะเขาก็รณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคจิตเภทแหละแล้วก็เพื่อลด ทุกวันนี้เป็นอะไรคะพี่แมวเป็นโรคซึมเศร้าเห็นไหมคะ
มาก ตามสื่อต่างๆอะนะคะ แล้วก็นับวันก็จะมีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อายุก็
ค่ะ ไม่เยอะ
ทั้งน้อยทั้งมาก
17-18 ดิฉันเคยเห็นมาละ
ค่ะ
นะคะต้องทานยาละคือเขาก็อยากจะลดพวกโรคจิตเวชนี่แหละที่เกิดในกลุ่มแล้วเขาก็บอกว่าวัยทำงานเป็นมากกว่าวัยอื่นๆเนื่องจากความเครียดเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคค่ะ คือ ในด้านนี้นะคะของแพทย์หญิงณัฐพัฒน์ลำเรียงพลท่านเป็นจิตแพทย์นะคะท่านได้บอกว่าวัยทำงานเนี่ยเป็นวัยที่ต้องเผชิญกับสภาวะเครียด ดิฉันก็เล่าไปด้วยแล้วก็นึกถึงตัวเองด้วยพี่แมว
ค่ะ
คือจากปัญหาต่างๆในชีวิตมากกว่าวัยอื่นถูกไหมคะเพราะว่ามันมีเรื่องงาน เรื่องการเข้าสังคม หรือการแบกความรับผิดชอบในวัยที่มากขึ้นนะคะดังนั้นวัยทำงานก็เลยเป็น ช่วงอายุที่พบกับทางจิตเวชได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
โรคจิตเภทนะคะเป็น1ใน5ของโรคจิตเวชที่พบได้บ่อยในวัยทำงานเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของสมองค่ะ ส่งผลให้เกิดความคิด และการรับรู้ที่ผิดปกติไปจากเดิมค่ะและมักจะมีอาการหูแว่ว
อืม
เป็นยังไงคะเรายังไม่เป็นแฮะพี่แมวหูแว่ว
ยังค่ะยัง
<laughs> ประสาทหลอนพูดไม่รู้เรื่องหรือว่ามีพฤติกรรมแปลกๆคราวนี้สาเหตุของการเกิดโรคเนี่ยมันมี3สาเหตุค่ะ พันธุกรรม1ความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมอง2นะคะแล้วก็สภาวะทางด้านจิตใจ3อันนี้เป็นข้อ3ซึ่งโรคจิตเภทเนี่ยเป็นโรคที่มีความรุนแรงค่ะจำเป็นต้องรีบรักษานะคะนอกจากนี้โรคอื่นๆที่สามารถพบได้บ่อยในวัยทำงาน ก็คือพวกที่ติดสารเสพติด
ค่ะ
พบมากในวัยผู้ใหญ่และพบเพิ่มขึ้น ในเยาวชนตั้งแต่อายุ15ปีขึ้นไปค่ะยาเสพติดที่ถูกใช้มากที่สุดในประเทศไทยก็คือสุราร้อยละ18บุหรี่ร้อยละ 14.9 ก็ตีคู่กันมาเลยเหมือนกันนะสุรากับบุหรี่เป็นไงคะพี่แมว 30-40% นะ
ก็
ก็เยอะนะ
เกือบๆจะครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
อันนี้คือที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายเนาะแล้วก็มียาเสพติดพวกกัญชายาบ้ายาไอซ์อีก ประมาณ 2.8 นะคะแล้วโรคที่ดิฉันบอกเกริ่นตั้งแต่แรกก็คือโรคซึมเศร้า มีผู้คนจำนวนมากที่ยังไม่รู้ปัญหาก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็พอไม่รู้เนี่ยก็ทำให้ไม่ได้รับการรักษาหรือบางคนก็อาจจะรู้ค่ะแต่ไม่ยอมไปรักษาจนทำให้เกิดอาการรุนแรงขึ้นนะคะอีกหนึ่งโรคคุณผู้ฟัง โรควิตกกังวล ในกลุ่มวิตกกังวลเนี่ยมีหลายชนิดอีก คือมันมีตั้งแต่โรคแพนิค
อืม
คือแบบกลัวกังวลทุกอย่างเหงื่อแตกตัวสั่น กลัวสถานที่พี่แมว
ค่ะ
กลัวไปทั่วน่ะกังวลไปทั่วหรือว่าโรคเครียดหลังจากประสบ เหตุการณ์อะไรรุนแรงมันฝังใจอ่ะมันก็จะกลัวอีกนะคะเห็นไหมคะพี่แมวมันคนที่เขาประสบ อุบัติเหตุจากรถยนต์น่ะ เขาขับรถไม่ได้อีกตลอดชีวิตก็มีนะ
เขาฝังใจ
เขาฝังใจโอ้นะคะ โรคอารมณ์แปรปรวนหรือไบโพล่าอันนี้ดิฉันก็ไม่รู้อยู่เข้าข่ายอันนี้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ระหว่างซึมเศร้าสลับกับช่วงอารมณ์ดีมากกว่าปกติดิฉันไม่ใช่ละไบโพล่าพี่แมวต้องซึมเศร้าด้วยนะก็คืออยู่ๆก็เศร้าอยู่ๆก็อารมณ์ดีอันนี้เราเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนหรือว่าไบโพล่านะคะ
ค่ะ
คราวนี้ไม่เพียงแต่วัยทำงานเท่านั้นที่เป็นโรคทางจิตเวชในวัยอื่นๆก็เกิดโรคทางจิตเวชได้เช่นกันนะคะก็ถ้าแบ่งเป็นตามวัยคุณผู้ฟังวัยเด็กและวัยรุ่นเนี่ย ได้รับการวินิจฉัยนะคะก็คือส่วนใหญ่จะ 7-14 ปี ช่วงนี้จะพบความชุกนะคะ พวกโรคสมาธิสั้นพี่แมวโรคออทิสติกโรคพฤติกรรมเกเรก้าวร้าว
อืม ค่ะ
และสติปัญญาต่ำกว่าวัยสูงอายุเป็นวัยที่มักจะเกิดโรคสมองเสื่อมเห็นไหม พออายุเยอะก็จะโรคสมองเสื่อมเป็นภาวะของสมองทำงานผิดปกติ คราวนี้ก็หลงลืมความจำเสื่อมบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงไปหรือผิดปกติส่งผลให้การใช้ชีวิตโดยส่วนใหญ่พวกสมองเสื่อมก็ต้องวัย65 ปีขึ้นไปค่ะ โรคทางจิตเวชหลายโรครักษาให้หายได้นะคะแต่ว่าหลายโรคก็รักษาให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องและต่อเนื่องนะคะสิ่งสำคัญที่ผู้ป่วยและคนใกล้ชิดควรให้ความร่วมมือก็คือถ้าเขากลับมาใช้อ่ะสมมติว่าเขาทานยาแล้วเขามาปกติใช้ชีวิตได้ปกติเราก็ต้องทำให้เขาเหมือนเป็นคนปกติ
อืม
อย่าไปแบบ อย่าไอ้นี่นะเดี๋ยวก็เป็นอันนี้อีกเดี๋ยวก็กำเริบขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรที่จะทำนะคะมันก็เหมือนไปย้ำกับสิ่งที่เขาเป็นแหละ
ค่ะ ก็ไปจี้จุดเขานะบางทีมันอาจจะเขาคือเขาก็มีปมอยู่ในใจแล้วนะคะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเขาหายแล้วหรือว่าเขาดีขึ้นแล้วเรายิ่งไปจี้เขาอะมันอาจจะทำให้เขากลับมาเป็นอาการเดิมหรือไม่ก็ทำให้เขาอาจจะคิดมากได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเกิดเขากลับเข้ามาสู่สังคมได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนปกติเราก็อย่าไปพูดถึงในสิ่งที่มันผ่านมาก็ให้กำลังใจกันดีกว่านะคะเอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะเรื่องใกล้ตัวที่จะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็คือจะนำข้อมูลนะคะก็คือทางอย.นี่แหละเขาแนะนำเกี่ยวกับการเลือกซื้อน้ำแข็งอย่างปลอดภัยมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะเพราะว่าอาจจะปนเปื้อนพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆได้นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำแข็งบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรนะคะก็คือทางคณะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะคุณผู้ฟังเขาจะกำกับดูแลในเรื่องของสถานที่ผลิตน้ำแข็งที่ได้รับอนุญาตนะคะเพื่อว่าจะให้เป็นไปตามเกณฑ์ตามคำแนะนำของทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาให้ได้มาตรฐานนะคะทีนี้ ทางรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยคุณหมอเขาก็เปิดเผยว่าในปัจจุบันค่ะมีสภาพด้วยสภาพภูมิอากาศหลายๆที่นะคะก็อากาศร้อนอย่างที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะบริโภคเครื่องดื่มแล้วโดยเฉพาะเครื่องดื่มที่ต้องใส่น้ำแข็งเพื่อดับความกระหายเพิ่มให้คลายร้อนมากขึ้นเนี่ยการเลือกซื้อน้ำแข็งที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยไม่ปนเปื้อนเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการเจอปนเชื้อโรคเนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยผิดปกติแล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคท้องเสียได้นะคะทีนี้ทาง คณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยร่วมมือกับทางสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ฟังที่จะกำกับดูแลสถานที่ผลิตน้ำแข็งที่ได้รับอนุญาตเนี่ยให้เป็นไปตามสุขลักษณะที่ได้รับการผลิตตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ใช้ในการผลิตอาหารหรือว่า GMP นั่นเองค่ะก็จะต้องมีการควบคุมการผลิตนะคะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการผลิตสถานที่นะคะต้องได้มาตรฐานด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดสถานที่ใดไม่ได้มาตรฐาน GMP คุณผู้ฟังเขามีโทษปรับด้วยนะคะก็คือปรับไม่เกิน 10,000 บาททีนี้น้ำแข็งที่ไม่สะอาดเนี่ยพบการปนเปื้อนของจุลินทรีย์เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานเนี่ยจัดว่าเป็นอาหารที่ผิดมาตรฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าหรือผู้จำหน่ายเนี่ยก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทด้วยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือก
ค่ะ
หมายถึงว่าบรรจุภัณฑ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่บรรจุน้ำแข็งมาเนี่ยไม่สะอาดหรือว่าไม่มีสถานที่ผลิตที่เป็นแหล่งที่ชัดเจนนะคะก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคท้องร่วงได้หรือว่าจะทำให้น้ำแข็งอันนั้นไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะฉะนั้นแล้วนะคะผู้จำหน่ายในเรื่องของน้ำแข็งที่อาจจะเป็นน้ำแข็งที่ผลิตเองแล้วก็จะมีการตักนะคะเพราะฉะนั้นการเก็บภาชนะก็ต้องมีความสะอาดมีการล้างทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ แล้วที่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ฟังน้ำแข็งที่เอามาบริโภคไม่ควรจะใช้ร่วมกับน้ำแข็งที่เอาไว้แช่ของอื่นๆนะคะ
ค่ะ
คือบางทีเนี่ย เขาจะเรียกว่าอะไร 2 in 1 เนาะไอ้น้ำแข็ง <laughs> ที่เราจะมาทานกับน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือถังเดียวกับที่พวกแช่เนื้อสัตว์แช่ผักหรือแช่
เสียดาย ค่ะ
น้ำอัดลมหรือน้ำดื่มอะค่ะเพื่อให้ความเย็นเนี่ยแล้วก็เอาน้ำแข็งนั้นอะมาใส่ภาชนะกินอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรที่จะทำนะคะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นตัวผู้บริโภคเองหรือผู้ผลิตผู้จำหน่ายเองนะคะก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดเนี่ยมีทั้งโทษปรับด้วยนะคะไม่เกิน 50,000 บาทนะคะแล้วก็ผู้สถานที่ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะบริโภคน้ำแข็งเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะบางทีคุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่าน้ำแข็งถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราใส่น้ำเปล่านะเอาน้ำเปล่าๆเลยค่ะคุณผู้ฟังแล้วถ้าเกิดน้ำแข็งมันละลายหมด ถ้าเกิดมันใส มันไม่มีสิ่งเจือปนไม่มี เขาเรียกอะไรอะเขม่าดำๆหรือว่าที่มันจะตกตะกอนนะคะคุณผู้ฟังอันนั้นว่าถือว่าน้ำแข็งนั้นน่ะได้มาตรฐานเชื่อถือได้แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อน้ำแข็งมันละลายแล้วมันมีปุ๊บ ไอ้สิ่งสกปรกที่มันอยู่ในน้ำนั่นแหละค่ะมันก็จะละลายออกมาทำให้เราเห็นแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะใส่เป็นเครื่องดื่มที่เป็นสีสันซึ่งเราเวลาน้ำแข็งมันละลายเนี่ยเราก็จะไม่เห็นว่ามันจะมีตะกอนไหมหรือมีสิ่งสกปรกเจือปนอยู่ไหมนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะอย่างหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยอาจจะประสบพบเห็นนะ น้ำแข็งประเภทนี้เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบน้ำแข็งจะต้องดื่มจะต้องกินน่ะนะคะ
ค่ะ ติดอะ <chuckles>
ติด ก็
ติดน้ำแข็ง
อาจจะต้องเดี๋ยวนี้เขามีนะคุณผู้ฟังน้องทีเห็นไหมคะเครื่องผลิตน้ำแข็ง
อืม
พกพาได้หรือไม่ก็สามารถทำเองได้อันนี้เชื่อได้เลยค่ะว่าสดสะอาดแน่นอนนะคะคุณผู้ฟังบางทีมันก็ต้องลงทุนนะถ้าเกิดเราชื่นชอบในการที่จะต้องกินเป็นประจำติดน้ำแข็งอย่างที่น้องทีว่านะคะอาจจะต้องลงทุนเพื่อสุขภาพอนามัยของเราเนาะสะอาดไม่สะอาดขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ปลอดภัย ค่ะ
ถ้าเกิดใครที่เป็นสาวกน้ำแข็งเราจะต้องบริโภคน้ำแข็งอาจจะต้องลงทุนในการซื้อเครื่องผลิตน้ำแข็งเป็นของตัวเองละค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ ช่วงนี้มีทริปดีๆมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ ดิฉันมีวิธีการสำรวจว่าคุณคือคนที่เป็นพิษหรือว่า toxic หรือไม่ เขาจะรู้ตัวไหมอะพี่แมว
นั่นน่ะสิคะบางคนไม่รู้ตัวนะ
คือคนอื่นเขารู้นะว่าคุณเนี่ย toxic แต่ว่า เรานี่แหละ รู้ตัวไหมลองฟังดิฉันก่อน ฟังแบบใจเป็นธรรมนะคะคุณผู้ฟังจะได้รู้ว่าเราอ่ะเป็น toxic ของคนอื่นหรือเปล่านะคะเขาเรียกว่าคนที่เป็นพิษหรือว่า toxic people นะคะคือคนที่มีพฤติกรรมที่สร้างความน่าอึดอัดทุกครั้งที่ต้องเจอต้องคุยต้องมีปฏิสัมพันธ์ต้องร่วมงานด้วยทำให้รู้สึกแย่ไม่มีความสุขหรือว่าเลวร้ายที่สุดก็คือส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราอย่างมาก อาจจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองน้อยลง คือพอเจอทีไรก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ว่าเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่อยากที่จะเจอเนาะ ที่สำคัญเนี่ยเราเป็น toxic ของคนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเรารู้เท่าทันอารมณ์เราก็หยุดแสดงพฤติกรรม นะคะก็อาจจะไม่ได้เป็นเราอาจจะไม่ได้เป็น toxic ของคนอื่นนะคะ มันก็จะทำให้แบบใครๆก็อยากเข้าหาเรานะมาดู toxic กันค่ะว่าคนที่เป็น toxic เนี่ยมักจะมีนิสัยอย่างไรบ้าง ข้อแรก ใช้คำพูดและการกระทำทำร้ายจิตใจของคนอื่น อย่างเช่น อ๋อพี่แมว ไม่เจอกันตั้งนาน
ค่ะ
อ้วนจังเลยอ่ะ ดำด้วยไปทำอะไรมาเหรอคะ
อันนี้คือคำชมหรือคำทักทายใช่ไหมคะ
<laughs> ทักทายค่ะพี่แมว
อืม
คืออันเนี้ยมันเรารู้สึกว่ามันไปทำร้ายจิตใจของคนอื่นนะ มันมีเรื่องให้พูดต้องเยอะอะพี่แมว
ใช่เขาบอกว่าบางทีเนี่ยการที่เราทักทายกันว่าอุ๊ยไม่เจอกันตั้งนานอ้วนขึ้นนะ
ดำลง
บางทีเนี่ยคนพูดน่ะไม่ได้พูดไม่มีเจตนาไม่มีเจตนาแต่ว่าคนฟังอะโอ้โฮรับเจตนานั้นไปเต็มๆ
ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าทักแบบนี้ตลอด ถ้าดิฉันเจอพี่แมวแล้วพี่แมวทักแบบนี้ตลอดดิฉันก็ไม่ได้อยากเจอพี่แมวนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยคือเขาบอกว่ามันเป็นคำพูด
พี่แมวก็เป็น toxic ของดิฉันละ
ไม่ควรมันเป็นคำพูดที่ไม่ควรที่จะเป็น
คำทักทาย
วลีที่ทักทายใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือ หลงตัวเอง
อืม
self-center ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลของทุกเรื่อง แล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นค่ะก็เคยเจอเหมือนกันแบบนี้ก็ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลิศเลอ perfect อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่านินทาเรื่องของผู้อื่นตลอดนะคะ เรียกร้องความสนใจ พูดแต่เรื่องของตัวเอง
ค่ะ
ชอบตัดสินคนอื่นจากบรรทัดฐานหรือความคิดของตนเอง
อืม
อันนี้เรียกว่า toxic นะคะ
ค่ะ
ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ดี ซึ่ง ก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งแถวที่ทำงานเราก็เรียกว่าเสี้ยมอะนะพี่แมว คือเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยก็
ยุแยงกันไปใช่ไหมคะ
ทำเป็นอีกหนึ่งประเภทที่เป็นคน toxic นะคะ ไม่มีความจริงใจต่อคนอื่น กลับกอกเชื่อถือไม่ได้ อันนี้ดูๆไปก็ toxic ด้วยนิสัยไม่ดีด้วยอะนะพี่แมว
ค่ะ
เห็นแก่ตัวชอบก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของคนอื่น
อืม
นะคะ แล้วก็มีแต่ความคิดเชิงลบที่จะทำให้เกิดความเครียดนะคะ ไม่มีความสุขเมื่ออยู่ใกล้หรือว่าปฏิสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
สรุป toxic people ก็คือเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมและการกระทำที่สามารถส่งผลกระทบเชิงลบต่อบุคคลรอบข้างทั้งในร่างกายแล้วก็จิตใจ หรือทั้งสองอย่างเลยค่ะคุณผู้ฟังอ่ะดิฉันก็ยังมีเคล็ดลับในการรับมือกับคน toxic มาฝากกับคุณผู้ฟัง สิ่งแรกที่ถ้าพี่แมวทักดิฉันว่าทั้งอ้วนทั้งดำเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ควรคิดว่าพฤติกรรมของ toxic เป็นเรื่องปกติ เพราะการนิ่งเฉยเท่ากับการเปิดทางให้พี่แมวพูดต่อ
อืม
ดิฉันก็อาจจะสวนไปว่า พี่แมวทักอย่างอื่นบ้างก็ได้ค่ะ
อืมก็คือต้องสวนเขากลับไปให้เขารู้
เมื่อไร <laughs> ก็บอกอยู่ว่าอ้วนดำตลอด
ว่าสิ่ง ก็คือจะต้องทำให้เขา
<laughs> ทำไมไม่ชมว่าสวยขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทักทายเราน่ะไม่สมควร
มันไม่โอเค เราไม่โอเค
อืม
อันนี้รับมือนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เลย อย่างที่ดิฉันบอกพูดตรงๆค่ะ พูดตรงๆกับเขาไปเลยว่าไม่ชอบเลยอะค่ะ เจอทีไรก็บอกว่าทั้งอ้วนทั้งดำตลอด พูดกับเขาตรงๆไปเลยค่ะ ทีหลังเขาจะได้ไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก ข้อที่3เราต้องไม่โทษตัวเองนะคะ เพราะว่าไอ้พวก toxic people เนี่ยเขามักจะใช้คำพูดและแสดงพฤติกรรมที่ตั้งใจจะบั่นทอนความรู้สึกของเราพี่แมว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไม่โทษตัวเอง
อืม
เราโทษเขาไงว่าเอยอะไรเนี่ย <chuckles> บางทีพูดเรื่อยๆเรารู้สึกว่าโหเราน่าจะแย่จริงๆแหละ
ไม่คือบางทีอะ คือพี่ก็เข้าใจนะว่าคือบางคนน่ะเขาอยากจะทักเรานะแต่เขาทักไม่เป็น
ค่ะ ทำไม่เป็นแต่ว่าถ้าเราบอกเขาไปไงว่าเราไม่ชอบอ่ะ
เขาก็ เขา อาใช่ แล้วบางคนก็รับไม่ได้นะกับสิ่งที่เราพอเราย้อนกลับไปเนี่ยบอกเฮ้ยทักอย่างอื่นมั่งก็ได้ทักสงทักสวยอะไรก็ว่าไปเขาก็จะรับไม่ได้ว่าเฮ้ยอ้าว ทำไมมาย้อนให้เราอะไรอย่างงี้นะคะเพราะฉะนั้น <tsk> เราก็ต้องมีความเข้าใจเขาแล้วก็เราแล้วก็บางทีเราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางให้ได้เพื่อ
อืม ค่ะ คือเราสวนเขาไปได้แต่เราก็สวนแบบน่ารักน่ารักอืม
อาใช่ก็คือไม่รุนแรงแหละเพราะบางทีมันอาจจะเกิดความขัดแย้งก็ได้ในอนาคตอะนะคะก็อาจจะเอาแบบ
ค่ะ
พอสวยงามอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเราเลี่ยงได้ในคำพูดที่ไม่รุนแรงนักก็คงจะต้องทำในทำนองนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งวิธีรับมือนะคะก็คือเราเนี่ยต้องสร้างความคิดเชิงบวกนะคะแล้วก็บอกพวก Toxic People ในที่ทำงานโดยพูดถึงข้อดีของพวกเขาควบคู่กับพฤติกรรมที่เป็นข้อเสีย <chuckles> ไม่รู้จะพูดได้จบหรือเปล่านะพี่แมวอาจจะได้สวนกันมาก่อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากการแก้ปัญหาพฤติกรรมแล้วยังสร้างกำลังใจนะคะแล้วก็อยู่กับพวกเขาได้ก็คือเราต้องบอกว่า เธอเก่งมากเลยอ่ะเธอสวยนะเธอหุ่นดีมากเลยแต่เราก็ไม่ชอบเลยอ่ะที่เธอชอบว่าเราอ้วนกับดำอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเอ้ยเราชื่นชมนะเธอทำได้ยังไงหุ่นดีแบบนี้อะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไอ้พวก toxic people ได้เนี่ยสุดท้ายพี่แมว
ค่ะ
หลีกเลี่ยงไปเลยค่ะไม่ต้องไปปฏิสัมพันธ์กับพวกเขาเท่าที่ทำได้นะ
อืม
ก็คือถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะพูดคุยกันได้แต่ถ้าเป็นพฤติกรรมส่วนตัวเราอาจจะเลี่ยงๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
คราวนี้คนที่ชอบไปเป็นคน toxic ของคนอื่นน่ะมันมีผลกระทบนะคะการมี toxic people ในที่ทำงานเนี่ยมันทำให้บรรยากาศเกิดความเครียดไม่มีความสุขในการทำงานมันส่งภาพรวมในที่ทำงานค่ะแล้วก็การบริการที่ให้บริการกับคนอื่นน่ะงานบริการเนี่ยมันมีผลโดยตรงค่ะเพราะมันจะส่งผลต่อการทำงานของทีมนะคะการที่อยู่ใกล้
ค่ะ
Toxic People เป็นประจำเนี่ย อาจจะไม่ถึงตายแล้วค่ะแต่คนเป็นพิษเหล่านี้มันกัดกินชีวิตแล้วก็หัวใจเราอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายเป็นไงคะพี่แมวใจเราพัง นะคะเราก็จิตใจเราก็แย่ทั้งที่ดีก็หลีกเลี่ยงไป
อืม ค่ะก็ทางที่ดีก็ถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้เราก็อย่าเข้าใกล้กันดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะแต่ถ้าเกิดเราต้องเผชิญหน้ากันหรือว่าต้องเจอกันอยู่ในที่ทำงานเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะ
อืม
ไปในทางอื่นหรือไม่ก็หาเรื่องคุยไปในทางสร้างสรรค์หรือไม่ก็ในเชิงบวกมากขึ้นให้อย่าให้มันมาวนเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกลักษณะรูปร่างหน้าตาดีกว่าเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่บางคนอาจจะแบบโอ้โฮมาตอกย้ำฉันทำไมฉันรู้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ หลากหลาย
ค่ะ <chuckles>
นะคะ เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างเอาใจคอผลไม้ค่ะคุณผู้ฟังช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมคะก็มีหลากหลายผลไม้นะคะทีนี้ ผลไม้แต่ละชนิดแต่ละประเภทคุณผู้ฟัง เขาก็จะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงหรือสูงเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะมีผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงแต่ว่าวงเล็บไว้เลยค่ะคุณผู้ฟังกินได้นะแต่ว่าอย่าเยอะมีอะไรบ้างลองดูค่ะคุณผู้ฟังคาดว่าคงจะมีหลากหลายผลไม้ที่คุณผู้ฟังฟังแล้วก็แบบโอ๊ยของโปรดของฉันน่ะอ้าวน้ำตาลสูงเหรอฉันเพิ่งรู้นะคะอย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังลิ้นจี่ค่ะดิฉันขับรถ ผ่านสมุทรสาครสมุทรสงครามเยอะมากค่ะชั่วโมงนี้นะคะกิโล
ค่ะ ตอนนี้ลิ้นจี่
ละ35บาท3กิโล100
อืมมันมีหลายอะไรอ่ะมันมีหลายพันธุ์ไงใช่ไหม
คือ หลายพันใช่ค่ะ
บางพันเม็ดเบ้อเริ่มเลยนะคะ
เนื้อนิดเดียว
เออ <chuckles>
ลิ้นจี่ค่ะคุณผู้ฟังมีน้ำตาลอยู่ที่29กิโลกรัมต่อถ้วยนะคะซึ่งลิ้นจี่ถือว่าเป็นผลไม้เมืองร้อนที่อัดแน่นไปด้วยน้ำตาลค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยค่ะคุณผู้ฟัง
ทั้งๆที่มันมีอมเปรี้ยวอยู่ด้วยนะ
ด้วยเนื้อเขามันจะหวาน
โอ้แต่น้ำตาลเยอะนะ
น้ำตาลเยอะค่ะก็เหตุผลนะคะว่าทำไมจึงควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะเพราะว่ามันจะยังให้เพราะว่านอกจากจะมีน้ำตาลแล้วนะคะตัวลิ้นจี่เนี่ยเขายังมีแคลเซียมด้วยนะคะทีนี้ปริมาณที่จะแนะนำในการรับประทานลิ้นจี่นั่นคืออยู่ที่ประมาณ75มิลลิกรัมก็อาจจะ
หึ กี่ลูกอะ
กะเอาคร่าวๆก็ได้เนาะเพราะว่า
<chuckles> กินไม่ต้องเยอะ
ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ว่ากันแล้วบางคนก็บอกกินแล้วก็จะเจ็บคอด้วยนะลิ้นจี่เขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าตัวดิฉัน
ค่ะ ยังไม่เคย
ไม่ค่ะ
ไม่ได้กิน <chuckles> ค่ะ
ไม่ทานค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขาจะมีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ19กรัมค่ะซึ่ง แอปเปิลนะคะดูที่19กรัมนี่คือจะอยู่ที่ผลประมาณ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ3นิ้วนะคะนอกจากน้ำตาลแล้วเนี่ยผลแอปเปิลเขายังมีพวกคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยสูง ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้แอปเปิลเนี่ยเขาก็ยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมีวิตามินซีช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายนะคะก็ถ้าเกิดว่าทานได้สักประมาณ19กรัมก็โอเคถือว่าใช้ได้นะคะต่อไปก็คือ หลายๆคนนี่คงจะแบบกำลังมีอยู่เลยค่ะนั่นก็คือมะม่วงค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
มะม่วงเขามีน้ำตาลมากถึง25กรัมต่อถ้วยเลยนะคะถือว่ามะม่วงเนี่ยเป็นผลไม้ฤดูร้อนที่เป็นแก่นสารนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยยังเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนะคะแต่ว่าถึงเขาจะมีน้ำตาลสูงเนี่ยเขาก็มีวิตามิน A มากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทานได้ค่ะคุณผู้ฟังแต่อยู่ที่ประมาณ23กรัมก็อาจจะแบบ ถ้าเกิดมานับกันเป็นจำนวนขีดก็อาจจะดูที่ลูกอะค่ะกับความหนาของตัวเนื้อมะม่วงอาจจะได้สัก1ชิ้น
ฮะ <laughs> ค่ะ
1ชิ้นครึ่งลูกอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ฟัง ต่อไปก็คือลูกแพรค่ะคุณผู้ฟังลูกแพรบางคนก็บอกชอบนะเขาก็หวานอยู่นะคะในลูกแพรเขาจะมีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ17กรัมต่อลูกบาศก์กลางนะคะต่อขนาดลูกกลางๆนะคะซึ่ง ถ้าเกิดทานลูกแพรเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังเขาจะบอกว่าช่วยให้อิ่มท้องได้นานแล้วเขาก็จะมีกากใยอาหารมากถึง6กรัมนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่จะเป็นต่อร่างกายทานได้ค่ะลูกแพรเขามีน้ำตาลอยู่ที่17กรัมก็ ไม่มากไม่น้อยค่ะคุณผู้ฟังต่อไปค่ะก็คือสับปะรด สับปะรดนี่เขาก็มีความหวานแล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะแล้วก็ใน1ถ้วยค่ะคุณผู้ฟังต่อน้ำหนัก150กรัมนะคะเขาจะมีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ16กรัมค่ะคุณผู้ฟังถือว่าสับปะรดเนี่ยเป็นราชาผลไม้เมืองร้อนเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าในขึ้นชื่อในเรื่องของความหวานฉ่ำแต่ว่าอย่างที่บอกเลยค่ะก็ต้องระวังเรื่องน้ำตาลเพราะว่าสับปะรดบางทีเนี่ยเขาก็หวานด้วยเนื้อของเขาแล้วนะ
ค่ะ
บางคนก็ พ่อค้าแม่ค้าบางทีก็ไปจุ่มใน
น้ำตาลเหรอคะน้ำเชื่อม <chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องชูรส ที่ทำให้ที่มันทำให้หวาน
มันกรอบเหรอคะบอแลกเหรอ
ขันทศกร
อ๋อขันทศกรค่ะ
ใช่แล้วค่ะบางทีก็อาจจะทำให้เพิ่มความหวานขึ้นไปอีกนะคะต่อไปนั่นก็คืออันนี้นี่ถ้าเกิดดิฉันบอกนี่ทุกคนต้องบอกว่าเห็นด้วยกับดิฉันแน่ๆเลยค่ะนั่นก็คือองุ่นค่ะคุณผู้ฟังเขาจะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงนะคะเพราะแล้วก็องุ่นเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่แบบบางคนนะคะที่เป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานอะไรแบบนี้นะคะบางทีก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทานด้วยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นค่ะคุณผู้ฟังองุ่นเนี่ยเขาก็อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะองุ่นแดงเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยป้องกันโรคต่างๆแล้วก็มีกากใยอาหารที่สูงด้วยนะคะแล้วก็องุ่นเขียวกับองุ่นแดงเนี่ย เขาก็จะมีกากใยทำให้อิ่มท้องได้นานแต่ว่าต้องควบคุมในเรื่องของน้ำตาลให้ดีด้วยนะคะสุดท้ายท้ายสุดค่ะคุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่ากล้วยเขาก็มีความหวานเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่ากล้วยเนี่ยเขาก็อุดมไปด้วยสารอาหารโพแทสเซียมแมกนีเซียมนะคะซึ่งบางคนจะเข้าใจว่ากล้วยเนี่ยเขาก็จะมีแคลอรี่สูงแต่ว่ากล้วยเนี่ยเขาก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายที่อย่างที่บอกเลยค่ะว่าอุดมไปด้วยกากใยอาหารโดยกล้วย1ผลขนาดกลางเนี่ยให้กากใยมากถึง3กรัมแล้วก็ทำให้อิ่มท้องได้นานที่บางคนเขาจะบอกว่าเขาจะลดความอ้วนนะโดยการใช้กล้วย
ค่ะ
เป็นตัวช่วยก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่า กล้วยเขาก็มีน้ำตาลอยู่ที่14กรัมต่อผลขนาดกลางเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ทานได้ค่ะแต่ว่าก็อย่าเยอะแล้วกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลน้ำตาลผลไม้เหล่านี้เขาก็มีน้ำตาลอยู่แต่ว่าทานได้แต่อย่าเยอะค่ะ
ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่พร้อมกับสาระสุขภาพดีๆแบบนี้นะคะทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ